ครับวันนี้เราก็มาที่นะครับ งานวันเด็กแห่งชาตินะครับนี่ ฝูงบิน601นะครับ นี่ครับทางเข้านะครับ ครับ นี่ทางเข้านะครับใครที่จะมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ Honda เดินนะครับ ไม่ไกลนะครับ850 เมตรนะครับ ก็จะมีจุดขึ้นรถ บริเวณนี้นะครับ เราไม่ขึ้นนะครับเราจะเดินไปนะครับ นู่นครับระยะทาง นี่ครับ วันนี้เราจะได้พบกับ เครื่องบินนะครับ F16 แล้วก็กิฟเพนนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปชมกันนะครับ ตอนนี้เรา ก็เดินนะครับเดิน นี่ครับบริเวณนะครับใกล้ถึง ทางเข้านะครับก็จะมีนะครับ นี่ ชุดนักบินนะชุดนักบินนะครับ
แต่แม่ทำ
นี่ครับเราใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะครับนี่ มีพี่ๆทหารนะ โหนี่มีของเล่นนะครับเยอะมาก นี่ครับ <laughs> เราใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะครับ นี่ครับทางเข้าอยู่ข้างหน้าเรานะครับ โอ้เครื่องบิน ครับเครื่องบินนะครับเครื่องบิน ของขายค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กับ งานวันเด็กนะครับนี่กองทัพอากาศนะครับกองบิน6นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับทางเข้า นี่ครับคนก็มากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ลูกน้องมาส่ง
นี่ครับ
เนี่ย100 เดียวที่นู่นก็100 เดียว
ของกินก็เยอะนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงจุดนะครับสแกน QR code นะครับ สแกน QR code แล้วก็ เข้าไปนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับไปดูข้างในกันเลยครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับ ฝูงบินนะครับ601กองบิน6นะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาที่งานวันเด็กแห่งชาตินะครับ เดี๋ยว ตามเข้าไปดูบรรยากาศภายข้างในงาน ตามผมไปเลยครับ หลังจากเข้ามานะครับเราก็มาชมนี่ครับนี่ครับ เครื่องบินนะครับ AT6 นะครับ โหดมากโหดมาก ก็จะมีบูธกิจกรรมต่างๆนะครับนี่ข้างในนะครับมีทั้งตรงนี้ก็จะเป็นโดรนนะครับ ครับ UAV นะครับ ก็ มีบูธ ต่างนะครับ ให้เด็กไว้ถ่ายรูปนะครับ ก็ จะมีนี่ครับ F16 จำลองนะครับ ก็จะมี วงออร์เคสตรานะครับ ด้วยนะครับ กิจกรรมถ่ายรูปนะครับวันเด็กอันนี้ครับ
ไม่อยากเอากลับบ้านพูดตรงเลย ไปให้หมดนะจ๊ะ คุณแม่ว่าเดี๋ยวสวัสดีค่ะลูก มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนะ โอ้โห อนาคตของผม